สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะซ้อเขียวกะอยากจะฝากพี่น้องไปทางตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์อ๊อดนะคะมื้อนี้ซ้อเขียวมีตัวเลขอย่างเร่งด่วนจากพระอาจารย์อ๊อดตั้งแต่คืนวัน รัฐธรรมนูญเลยเด้พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะน่าสะทึ่งกลัวน่าประทับใจเลขออกมาจากสายตาลอยมาแดงแดงเจงครึ่งเลย แดงจึงครึ่งออกมาทางสายตาว่าซั่น นั่งนิมิตทุกมือคือบ่ขึ้นมาเดินจงกรมทุกมือนั่งอยู่ทุกมือกลางป่าช้าคือบ่ขึ้นมาแต่มือขึ้น รัฐธรรมนูญเป็นหยังคือมีเลขขึ้นมาแล้วเป็นหยังคือมี ข้อสรุปว่าให้สร้างปู่องค์ดำขึ้นมา แม่นบ่ พี่น้อง เอฟ ซี ไปฟังเรื่องเล่าวดูมันเป็นจังใดแต่ว่าซ้อเขียวนี่สัมภาษณ์พระอาจารย์เรียบร้อยพระอาจารย์เว้าให้ละเอียดยิบแล้ว ว่า มื้อคืนวันรัฐธรรมนูญพระอาจารย์นั่งสมาธิอยู่เดินจงกรมเหมือนทุกวัน นั่งสมาธิอยู่ดีๆ มีปู่พญานาคขึ้นมาบอกว่า ให้สร้างปู่องค์ดำขึ้นมาก่อนก่อนจะสร้างองค์อื่นขึ้นมา ทุกสิ่งอย่างมันจะเกิดบารมีทุกสิ่งอย่างมันจะเปิดให้กับพี่น้อง เอฟ ซี กับพี่น้องสายบุญทุกคน แล้วก็บารมีพระอาจารย์ก็จะได้เปิดขึ้นยิ่งยิ่งกว่าเก่าว่าซั่นทุกสิ่งอย่างมันจะสำเร็จได้ง่ายและเร็วขึ้นค่ะนี่ก็เป็นข้อสงสัยอย่างหนึ่งคือที่พระอาจารย์มาหลายเทื่อแล้วถ่ายคลิปองค์ปู่มุจลินขึ้นมาตั้งแต่เป็นจอมปลวก เรื่องเล่าไล่มาแต่ที่แรกเลย ก็มาเห็นว่าพระอาจารย์พ้องูเห่าสีดำอยู่ในผ้าเหลืองสะบัดออกกะลนไปขอเบิ่งบารมีแนวสันพระอาจารย์ออดว่าเนาะกะแผ่แม่เบี้ยขึ้นมาให้เบิ่งแล้วก็ลบไป เมื่อเว้าสู่ซ้อเขียวฟังซ้อเขียวเลยว่าเอาว่าแม่นเพิ่นอยากให้สร้างองค์ปู่สีดำบ่จ้าพระอาจารย์ว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าก็บ่แน่เดะว่าซั่นแต่หลังจากนั้นมาซ้อเขียวได้ยินว่า เด็กมีเส้น อยากสร้างองค์ปู่พญานาคซอยพระอาจารย์ว่าซั่นซ้อเขียวก็เลยติดตามไปทางน้องเด็กมีเส้น จิตสัมผัสพญานาคเที่ยวเมืองบาดาลทุกค่ำคืนว่าซั่นคลิปแรกที่น้องบอกกับซ้อเขียวมาบอกว่าตัวเลขที่จะให้ไปคือจะให้สร้างองค์ปู่มุจลินสีดำ องค์ดำว่าซั่นเข้ามาตัวเดียวกันกับซ้อเขียวเป๊ะที่เว้าเลยที่คิดและคำนวณมาแล้ว บาดที่นี่ มาเว้ากับพระอาจารย์ หลังจากที่ถ่ายคลิปน้องมาแล้วก็มาคุยกับพระอาจารย์อยู่ว่าน้องอยากให้สร้างองค์สีดำดิ แต่พระอาจารย์บอกว่า องค์ปู่มุจลินเป็นสีทองว่าซั่นฮึ ซ้อเขียวก็บ่รู้เนาะ ว่าเป็นแบบใดแต่ว่าน้องมีเส้นบอกให้สร้างองค์สีดำค่ะพอรู้แบบนี้แล้ว เลขน้องถึงไหม เข้าอยู่แต่มันเข้าลบๆแอบๆแบบบ่ตรงตามสเต็ปที่น้องสั่งมาเนาะค่ะ แต่บัดนี้อาจจะเปิดแล้วเด้อบัดนี้เพราะว่ามีองค์พญานาคมาเปิดภูมิให้พระอาจารย์แล้ว มาเว้าเปิดอกเปิดใจให้พระอาจารย์สร้างองค์เดียวกันกับน้อง มีเซนส์สื่อเจตนาลมมาแล้วเนาะเลขน้องอาจจะเข้าสามโตตรงๆ และเลขพระอาจารย์อ๊อดก็อาจจะเข้าทั้งบนทั้งล่างอีก เลขน้องมีเส้นก็อาจจะเข้าทั้งบนทั้งล่างอีก เช่นเข้ามา หลังจากที่พระอาจารย์ได้รู้แล้วว่า ควรจะสร้างองค์ปู่สีใดก่อนเนาะควรจะสร้างองค์ปู่สีใดก่อนแล้วบัดนี้มันมาตรงสเต็ปกันกับน้องเด็กมีเซนส์เนาะตัวเลขเข้าก็อาจจะมาตรงๆเป่งๆก็ได้บาทที่นี่เนาะตัวเลขพระอาจารย์นั่งในอ่าคืนวันรัฐธรรมนูญนั่งสมาธิในป่าช้าเนาะพระอาจารย์ได้มาที่ห้าแปดเก้าสามตัวตรงๆเน้นๆเนาะพี่น้อง เอฟ ซี คะเด็กมีเซนส์ก็ให้มาแล้วสามตัวเป้งๆ แต่หลังคืนวันพระใหญ่ซอเขียวก็จะไปนำตามอีกงวดหนึ่งของเด็กมีเซนส์ค่ะ ว่าจะได้มาเป็นตัวเลขตัวใด เราจะไปยืนยันคำเดิมของน้องว่าน้องจะให้สร้างองค์ปู่โมจลินสีดำเหมือนเช่นเคยไหมเนาะเพราะว่าน้องเคยบอกกับซอเขียวแบบนี้ว่าจะสร้างองค์ปู่สีดำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่พระอาจารย์บ่มาดำน้ำเฮาจักเถื่อไปเอาแต่สีของพระอาจารย์เองเนาะตามที่พระอาจารย์ว่าพระอาจารย์นิมิตขึ้นมาเนาะค่ะ ที่นี่เพิ่นได้มานิมิตอีกที่หนึ่งในคืนรัฐธรรมนูญให้สร้างองค์สีดำสากลว่าซั่นมาเน้นย้ำให้พระอาจารย์อดฟังอย่างชัดเจนเลยในคืนนั้น แล้วตัวเลขก็ลอยขึ้นมาในดวงตาสามโตแดงจึงเครื่องซอเขียวว่าซั่น <laughs> มันขึ้นมาห้าแปดเก้าเดี๋ยวซอเขียวจะตัดภาพแปลให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ขึ้นมาห้าแปดเก้าสามตัวตรง แล้วก็ภูมิพญานาคเพิ่นกะขึ้นมาสั่งพระอาจารย์ออดคำเดียวคือสร้างปู่องค์ดำให้เสร็จก่อนสร้างองค์ปู่อื่น สร้างปู่องค์ดำเสร็จอยากได้หยังได้เบิดบัดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ได้เบิดสุขูสุคนที่ร่วมสายบุญสายท่านมากกับพี่น้อง เอฟ ซี กับพี่น้องกับพระอาจารย์อ่ะได้เบิดสุคนที่ร่วมสร้างมากับพระอาจารย์เนาะกับซอเขียว ติดต่อมาเลยค่ะ ผู้ใดอยากร่วมอนุโมทนาท่านสายบุญสายท่านร่วมสร้างองค์ปู่มุจลินสีดำองค์ดำสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกสะเดาะดวงชะตาสิ่งบ่ดีให้หายไป ไปเกิดใหม่ภูมิใหม่สร้างบารมีเจ้าของใหม่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสร้างความดีความงาม สร้างขึ้นมาความดีความงามจงบังเกิดแก่พี่น้องทุกผู้ทุกคนสำหรับพี่น้องสายบุญที่เดินทางมาร่วมบุญอนุโมทนากับซอเขียวเนาะซอเขียวกะจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเป็น สายบุญมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างองค์ปู่มุจลินให้แล้วเสร็จเนาะพี่น้อง เอฟ ซี คะต้นทุนก็สูงก็หลายอยู่ดอก แต่ว่าพี่น้องสายบุญที่เพิ่นได้ดลจิตดลใจตั้งจิตภาวนาอ่าอยากมาแค่แค่ตั้งจิตอธิษฐานถึงองค์ปู่มุจลินนี่เพิ่นก็ถือเลขนำแล้ว พี่น้องมึงดู ความสัมพันธ์ของเพิ่นน่ะบ่ทันได้เคยเห็นอยู่ ว่าเป็นองค์แบบใด แต่ว่าเพิ่นสัมผัสได้แค่ตั้งจิตอธิษฐานเพิ่นก็ถือเลขนำแล้วเพิ่นก็ได้ส่งปัจจัยมาถวายพระอาจารย์อ๊อดเรียบร้อยแล้วซ้อเขียวก็ลงชื่อลงนามไว้ให้กับพระอาจารย์อ๊อดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ว่าผู้ใดแน่ส่งมาเท่าใดปัจจัยรวมมาเท่าใดซ้อเขียวให้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะสำหรับเรื่องราวของมื้อนี้ทุกคนคงจะเข้าใจเนาะถ้าบ่เข้าใจก็ซ้อเขียวก็จะมีเบอร์โทรพระอาจารย์อ๊อดขึ้นอยู่กับกระดาษที่แปะไว้กับตัวเลขเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี สายบุญได้เบิ่งกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะซ้อเขียวจะลงตัวเลขให้เบิ่งตามที่พระอาจารย์อ๊อดได้นั่งในคืนวันรัฐธรรมนูญเนาะตัวเลขในกลางคืนกลางป่าช้าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวก็ขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์อ๊อดหลายๆที่โทรมาให้ตัวเลขแนวทางกับพี่น้อง เอฟ ซี และเปิดหูทิพตาทิพให้กับเจ้าของและพี่น้อง เอฟ ซี ให้มีหูทิพตาทิพหูแจ้งตาใสกับองค์ปู่พญานาคเฮาเนาะค่ะ แล้วต่อไป สติมาปัญญาเกิดแล้ว ทุกสิ่งอย่างคงจะสำเร็จในเร็ววันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี คะเอาสามตัวเป่งๆเลยเนาะงวดนี้เนาะทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี คะค่ะให้ตัวใดมากก็ให้ถือคู่โตโลดเนาะเข้าหมดเลยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี คะค่ะแล้วซ้อเขียวจะพาพี่น้องไปติดตามองค์ปู่อีกต่อไปว่าจะตั้งเมื่อใด เข้าโค้งขึ้นเมื่อใดเดี๋ยวซ้อเขียวจะบอกอีกที่หนึ่งเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพระอาจารย์อ๊อดที่ให้ตัวเลขแนวทางมาแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องซ้อเขียวพารวยด้วยดีเสมอมาขอบคุณค่ะพ้อกันใหม่ซ้ำนี้เอ่อสำหรับคลิปนี้จบกันเพียงแค่นี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ